พ่อใหญ่เหี่ยวเอ้ย
แม่นหยังเฒ่า
มาแหม มากินข้าว
เออ เดี๋ยว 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 จักหน่อยพุ้นละ เบิ่งข่าวก่อน
เบิ่งข่าวอีหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ย มาเบิ่งดูนี่ ผัวกับเมียตีกัน ลูกสองคนยากจนบ่มีเงิน
มาเป็นตาเหลือโตนเขาแท้ ข้อยนี่ก็จะแม่นโชคดี ที่ชีวิตข้อยบ่ได้เป็นคืออยู่ในข่าวเขานั่น คันบ่ซั้นนั่นตายเลยข้อย เจ้าก็บ่เคยตบเคยตีลูกเมียจักเทื่อ จั่งแม่นดีฮ้าย
โอ้ย ไผก็สิไปเฮ็ดได้เนาะ ลูกเมียเจ้าของแหม เจ้าเองก็คือกัน เซาสา
เอ้า เซาอีหยังเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่เหี่ยว
เฮ็ดคืออยู่ในข่าวเขาหั่นแหม เซาสา
ห่วย ข้อยเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้
เอ้า เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ มึงบ่ได้ฮู้โตเจ้าของบ่ มึงละฟาดกูอยู่เปียเปียอยู่ยามใดก็ได้ กูบ่ได้ตีมึงจักเทื่อเด้ล่ะ มีแต่มึงนั่นนะตีกู กูบอกว่าอย่า อย่าปานใดก็บ่เซา สิตายบ่ คือบอกยากแท้